อ้าวอ้าวขนมปังแน่นอน ไม่เห็นมีคนเลยวะ เออห้องนี้มันมีคนได้ไงเนี่ย เอ้ยว่าห้องขนมปังห้องขนมปังขนมปังไม่อยู่เนี่ยขนมปังอะ ลูกกระสุนหมดพอดี ไป enter มีคนไหมเนี่ย มีป่ะขนมปังอะคนชื่อขนมปังอะ บอกพ่อเลยอย่าลิ้นพันมากนะเวลาคุยอะ ชอบขับเจโบอะเจโบอะ รถแรงๆอะแซงเงี้ยวเงี้ยวอะ เจอเด็กสักคนไว้วันนี้ฆ่าหมด นึกว่ามีคนแล้วห้องนี้ไม่ได้ล็อกประตู มีคนเปล่า อืมมันอีกคาเด็กอีก